ลูกค้าที่มาพักส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะคุณต้นข้าว ส่วนใหญ่ก็มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นเลย
แล้วมีคนไทยมาพักบ้างไหมคะ
มีค่ะคุณต้นข้าว แต่น้อยมากๆเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าโรงแรมเราดึงดูดชาวต่างชาติมั้งคะ
ก็ดีนะคะที่มีลูกค้าชาวต่างชาติเยอะ แต่จะให้ดีกว่านี้ข้าว่าเราต้องมีการวางแผนดึงดูดลูกค้าคนไทยด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะคุณต้นข้าว เดี๋ยวทางโรงแรมจะทำการโปรโมทให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ
ค่ะ
ปล่อยฉันนะ พี่แม่ครับ เดี๋ยวจะไปปล่อยปล่อยฉันนะไม่ได้ปล่อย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 ฉันนะ พี่แม่ครับ คุณปล่อยจะไม่ใช่ค่ะปล่อยฉันปล่อยฉันนะคุณปล่อย
คุณฟ้าเสียงคุณฝนค่ะ
พี่ฟ้าอยู่นี่นี่เอง ฝนมาได้ยังไงเนี่ย ฝนก็มาหาพี่ไงพี่ฟ้า
วาห้ามแล้วนะคะคุณฟ้า แต่คุณฝนไม่ฟังเลย แถมยังผลักพวกเราด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ฝนทำไมเธอถึงทำนิสัยแบบนี้
คุณฟ้าคะ ถ้างั้นคุณฟ้าเคลียร์ธุระให้เสร็จก่อนก็ได้ค่ะ ข้าวขอตัวกลับก่อนนะคะ
ขอโทษด้วยนะคะคุณต้นข้าวที่ทำให้เสียเวลา
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณหยกไปส่งคุณต้นข้าวด้วยนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะคุณต้นข้าว
สวัสดีค่ะ
ฝนมาอาละวาดที่นี่ต้องการอะไร ก็ฝนจะมาหาเงินไงคะพี่ฟ้า แล้วเงินที่พี่ส่งให้ทุกเดือนยังไม่พอใช้อีกเหรอ ไม่พอ ฝนมาที่นี่เพราะฝนอยากจะทำงาน ฝนจะไม่ยอมให้พี่ฟ้าต้องสุขสบายคนเดียวโดยที่ฝนต้องลำบากหรอกนะ ลำบากเธอเลือกทางเดินของเธอเองนะฝน พี่อุตส่าห์ออกมาทำงานเพื่อส่งตัวเองเรียน และให้เธอใช้เงินของพ่อแม่เรียนแต่เธอเลือกที่จะไม่เรียนเองนะฝน และตอนนี้พี่ก็เปิดโรงแรมด้วยเงินของพี่เองได้แล้ว ส่วนเธอไม่มีสิทธิ์ในโรงแรมนี้ ไม่รู้ล่ะยังไงพี่ฟ้าก็ต้องให้หนูทำงานที่โรงแรมนี้ แล้วเธอจะทำได้ยังไงฝนเรียนก็ไม่จบวุฒิก็ไม่มีอีก ฝนจะทำตำแหน่งอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องใช้วุฒิ และพี่ฟ้าก็ต้องให้งานฝน เพราะมันเป็นหน้าที่ของพี่ที่ดี ขำอะไรกัน
เปล่าค่ะ
จะลองดีใช่ไหมหืม จะทำอะไรคะคุณฝน
ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับคุณฝน
ไม่ได้เหรอหืม
โอ๊ย
เฮ้ยเดียวเป็นไรไม่เดียว
คุณฝนคะ มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
แกจะเอาอีกคนใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ขอโทษค่ะคุณฝน
ดี แกเป็นผู้จัดการใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปล้างห้องน้ำเดี๋ยวนี้
แต่ว่า
แกลืมไปแล้วเหรอว่าฉันเป็นใคร
ค่ะคุณฝน
ส่วนพวกแกสองคน
คะคุณฝน
ไปทิ้งขยะให้หมดแล้วก็กวาดถูพื้นให้สะอาดด้วยนะ ไม่อย่างนั้นฉันจะให้พี่ฟ้าไล่พวกแกออก
ไล่ออก
ไปสิ
อ๋อจะไปไปก็ได้ค่ะเดี๋ยวไปสิไม่ต้องไล่ออกหรอก
นึกว่าจะแน่
เฮ้ย นี่มันไม่ใช่หน้าที่พวกเราเลยนะเนี่ยทำไมต้องมาทำแบบนี้ด้วย
ใช่ สงสารคุณหยกเนาะ เป็นผู้จัดการแท้ๆ แต่กลับโดนใช้ไปขัดห้องน้ำ
นั่นสิ คุณฝนเนี่ยใจร้ายชะมัดไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าจะมาเป็นน้องคุณฟ้าได้
จริง ราวฟ้ากับเหว
คุณหยก คุณหยกคะ ไปไหนกันหมดนะ
คุณฟ้า ฮัลโหลค่ะคุณฟ้า
ฮัลโหลคุณหยก อยู่ไหนกันเหรอคะ ฉันเรียกตั้งนานไม่เห็นมีใครได้ยินเลย
อ๋อ พวกเรากำลังทำความสะอาดอยู่ค่ะ
ฮะ ทำความสะอาดอะไรกันคะ ฉันไม่ได้สั่งนะคะ
เอ่อ คือ
เสร็จแล้วก็ไปกวาดหน้าโรงแรมด้วยนะ แล้วก็เอาน้ำมาให้ฉันกินด้วย เข้าใจไหม
ค่ะ
ไปสิ ค่ะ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 
ก็อย่างที่ได้ยินนั่นแหละค่ะคุณฟ้า
หืม ฝน ฝน พี่ขอได้ไหม เลิกทำนิสัยแย่ๆแบบนี้ใส่คนอื่นสักที พี่ฟ้าพูดอะไร ฝนไม่รู้เรื่อง เลิกแก้ตัวสักทีเถอะฝน คุณหยกก็เป็นถึงผู้จัดการ ให้เขาไปขัดห้องน้ำได้ยังไง มันไปฟ้องพี่เหรอ จะฟ้องหรือไม่ฟ้อง มันไม่สำคัญหรอก เอาเป็นว่า เธอไม่มีสิทธิ์ที่จะไปใช้ใครทั้งนั้น ก็คนพวกนั้นมันไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง มันก็สมควรโดนละป้าพี่ฟ้า ฝน พี่จะบอกอะไรให้นะ ถ้าเธอยังไม่เลิกทำนิสัยแบบนี้ เธอจะมานั่งเสียใจในภายหลัง ที่พี่เตือน ก็เพราะว่าเธอเป็นน้องของพี่นะ ทำไมฝนต้องกลัวด้วย ฝนมีพี่สาวเป็นถึงเจ้าของโรงแรม ไม่มีใครกล้าทำอะไรฝนหรอก เออคือ ฝนขอตัวไปทำงานก่อนนะพี่ฟ้า ฝน เดี๋ยวก่อนฝน ตรงนี้ด้วย
ค่ะ
นี่นวดให้มันแรงๆหน่อยสิ
ค่ะ
กาแฟได้แล้วครับคุณฝน
ดี เอาวางไว้ตรงนั้นแหละ โอ๊ย นี่แกชงกาแฟอะไรของแกเนี่ย ก็เห็นอยู่ว่ามันร้อน แกยังจะให้ฉันกินอีกเหรอ
เออ ทำไมไม่เป่าก่อนล่ะครับ
เงียบไปเลย คอยดูนะ ฉันจะไล่แกออก
เออเออ
โรงแรมนี้ แม่บ้านใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ที่นี่พนักงานทุกคนก็กลัวแม่บ้านอย่างฉันหมดนั่นแหละ แล้วเธอล่ะเป็นใคร แต่งตัวแบบนี้มาสมัครเป็นแม่บ้านอีกคนเหรอ ถึงเธอจะมาสมัครเป็นแม่บ้านแต่เธอก็ทำแบบฉันไม่ได้หรอกนะ แข่งเรือแข่งพายมันแข่งกันได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งกันไม่ได้หรอกนะ ไปให้พ้นที่นี่ไม่ต้อนรับ
เออคุณฝนคะ บางทีเขาอาจจะเป็นลูกค้าก็ได้นะคะ
ลูกค้าฉันก็ไม่สนหรอก ออกไป
ขอโทษนะคะคุณออมที่ให้รอ
ไม่เป็นไรค่ะ
คุณต้นข้าว
อ้าวคุณออม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณต้นข้าว มานานหรือยังคะ
สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
คุณออม พี่ฟ้าใหญ่นี่เป็นใครอะ ฝนไปพูดอย่างนั้นได้ยังไง นี่คือคุณออม คนที่จะมาซื้อโรงแรมเรา ซื้อโรงแรม ก็ใช่นะสิตอนนี้โรงแรมของเราขาดทุนมาก พี่อยู่ต่อไปไม่ไหวแล้ว ก็เลยต้องขายโรงแรมนี้ เออคือ
นี่น่ะเหรอ น้องสาวคุณฟ้า
ใช่ค่ะ
นิสัยต่างกันราวฟ้ากับเหว อย่าหวังนะคะ ว่าฉันจะยกโทษให้
นี่ฝน เธอไปทำอะไรให้คุณออมเขาอีกฮะ พี่อุตส่าห์คุยกับคุณออม ให้เธอได้ทำงานต่อที่นี่ เออ คือก็ฝนไม่รู้นี่คะว่าพี่ฟ้าจะขายโรงแรมนี้ พี่ไม่รู้แหละ ตอนนี้พี่ขายโรงแรมนี้ให้กับคุณออมเขาไปแล้ว เธอก็เลือกทางเดินชีวิตของเธอเองก็แล้วกันฝน พี่จะกลับบ้านนอก คุณออมฝนขอโทษนะคะฝนมันตาต่ำเกินไปที่ไม่รู้ว่าใครเป็นใครให้โอกาสฝนได้ทำงานที่นี่ต่อนะคะ
งั้น ฉันขอถามพวกเธอแล้วกัน ว่าอยากทำงานกับคุณฝนไหม
นี่พวกเธอให้ฉันทำงานด้วยเถอะนะฉันไม่อยากตกงานนะขอร้องล่ะ
น้องดาว น้องดาว ทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยนี่ หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะเรามีเรื่องต้องคุยกัน น้องดาว
โถ่ อย่านะคะคุณปีเตอร์อย่าดุน้องดาวเลยค่ะ น้องดาวแกยังเด็กแกทำไปเพราะแกไม่รู้ค่ะคุณปีเตอร์
ก็เพราะว่าเป็นเด็กไงถึงไม่ควรทำแบบนี้ หลบไป ถ้าไม่หลบเธอโดนไล่ออกแน่
ห้ามไล่พี่ลูกหมูออกนะคะ
น้องดาว
มาก็ดีแล้วทำไมถึงได้เล่นอะไรเป็นเด็กแบบนี้ฮะ
น้องดาวไม่ได้เล่นนะคะ น้องดาวไม่อยากให้พี่ปีเตอร์แต่งงานกับพี่วา
ทำไมคะน้องดาว พี่ไม่ดีตรงไหนคะ น้องดาวแค่อคติกับพี่ หรือความรักของพี่มันไม่มีค่า พอที่จะให้น้องดาวเห็นใจเลยเหรอคะ
ว้า
พี่วาไม่ดีตรงไหนน่ะหรอคะ นี่ไง
เอ้ยนี่น้องดาว
น้องดาว
น้องดาวจะทำแบบนี้
โอ๊ยน้องดาว
น้องดาวถ้ายังดื้ออยู่แบบนี้พี่จะส่งไปอยู่กับคุณปู่
พี่ปีเตอร์
น้องดาว
เธอเป็นพี่เลี้ยงน้องดาวภาษาอะไร ทำไมน้องดาวถึงได้เป็นแบบนี้
ฉันขอโทษค่ะคราวหน้าคราวหลังฉันจะดูแลน้องดาวให้ดีกว่านี้นะคะ
ว้า คุณโอเคไหม รีบขึ้นไปเปลี่ยนชุดข้างบนก่อนเถอะเดี๋ยวจะไม่สบายเอา
ค่ะ
น้องดาวไม่ยอมให้พี่ปีเตอร์เป็นแบบนี้ต่อไปแน่ ยังไงน้องดาวก็จะต้องหาทางเปิดโปงผู้หญิงคนนั้นให้ได้
ทำแบบนั้นมันจะดีหรอคะน้องดาวเดี๋ยวโดนคุณปีเตอร์ดุอีกนะคะ
ต่อให้น้องดาวโดนดุน้องดาวก็จะทำพี่หมูต้องช่วยน้องดาวนะคะ นะคะ
จะให้พี่ช่วยยังไงคะ
ใครจะไปอยู่ให้โง่ คิดว่าคนอย่างวารินจะไหวตัวไม่ทันเหรอ
จะไปไหนเหรอคะพี่วา
ฉันจะไปไหนมันก็เรื่องของฉัน ไม่ต้องมายุ่ง
จะไปไหนเหรอคะคุณวา
ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยฉันตกใจหมด
ก็หนูเห็นคุณวาทำลับๆล่อๆสรุปคุณวาจะไปไหนเหรอคะ
โอ๊ย พวกเธอเป็นอะไรกับฉันกันนักกันหนาเนี่ยฉันจะไปไหนมันก็เรื่องของฉันหลบ หลบไปสิ โอ๊ยบอกให้หลบ ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ลูกหมูน้องดาว เห็นวาไหม มีใครเห็นวาบ้าง เงียบทำไมตอบมาสิ
ใจเย็นๆนะคะคุณปีเตอร์เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ทองนะสิทองหายไปหมดเลยสินสอดก็ด้วย ฉันไม่รู้ว่าใครเอาไปแถมว่ายังยกเลิกงานแต่งอีก
ก็ว่าที่เจ้าสาวของพี่ไงคะ น้องดาวเตือนพี่เตอร์แล้วแต่พี่เตอร์ไม่ฟัง
ไม่จริง ว่าจะทำแบบนั้นทำไม น้องดาวอย่าโกหกพี่นะ
ถ้าพี่เตอร์ไม่เชื่อ ก็ดูนี่สิคะ เห็นไหมล่ะคะ น้องดาวบอกแล้ว ทีนี้เชื่อหรือยังล่ะคะว่าพี่วาเป็นคนไม่ดี
ไม่ได้ งั้นพี่ต้องรีบไปเอาทองคืน
ไม่ต้องหรอกค่ะ ทองที่คุณวาเอาไปมันไม่ใช่ของจริงเพราะของจริง น้องดาวเก็บให้คุณปีเตอร์ที่ห้องแล้วค่ะ น้องดาววางแผนให้ฉันเอาทองปลอมไปสลับกับทองจริง เพราะน้องดาวเชื่อ ว่าคุณวาเขาไม่ได้มาดีแน่นอนค่ะ
น้องดาว พี่ขอโทษนะ และพี่ก็ต้องขอบคุณน้องดาว กับลูกหมูมากนะ ที่ช่วยพี่เอาไว้ ไม่อย่างนั้น พี่คงต้องหมดตัวไปแล้วแน่ๆคนเรา รู้หน้าไม่รู้ใจจริงๆ พี่ต้องขอโทษทั้งสองคนอีกครั้งนะ ขอโทษจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถือว่าให้เรื่องครั้งนี้เป็นบทเรียน คราวหน้าพี่ปีเตอร์จะได้ไม่โดนหลอกง่ายๆอีก
น้องดาว
อืม คงไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วล่ะ พี่ได้เชื่อแค่น้องสาวของพี่คนเดียวเท่านั้น
พูดแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็พาน้องดาวไปเที่ยวบ่อยๆด้วย
ได้ ไม่มีปัญหา <laughs>
เฮ้ย ป่านนี้ไม่รู้คุณวาเขาจะเป็นยังไงบ้างนะ
น้องดาวว่าคงไม่รอดแล้วละมั้งคะ ทำไว้แสบขนาดนั้น
น้องดาว
ก็น้องดาวพูดจริงนี่คะ
ค่ะ ถึงแล้วใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยคุณคะ เงินได้หรือยังคะเนี่ย ฉันรอนานแล้วนะ แม่ ทองก็ได้ไปแล้ว แต่ไม่ยอมจ่ายเงินฉันสักที นี่เธอคิดจะโกงฉันใช่ไหม น้อย เดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจจับเลยคอยดู
ไม่ต้องแจ้งหรอก เพราะฉันแจ้งให้แล้ว
ขออนุญาตครับ ผมได้รับแจ้งเหตุฉ้อโกง มีคนนำทองปลอมมาขาย
ทองปลอม ใช่ค่ะคุณตำรวจ ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ ที่นำทองปลอมมาขายให้ร้านฉัน จับไปเลยค่ะ
ทองปลอม
ใช่ค่ะ ปลอมทั้งหมด
เชิญแม่ปากคำที่โรงพักด้วยนะครับ
เฮ้ย คุณตำรวจคะ ฉันเอามาจากเศรษฐีนะคะ จะปลอมได้ยังไง
ไม่ต้องพูดครับไป
คุณตำรวจ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน